สวัสดีครับ สวัสดีนะครับมาสวัสดีหลังจากหวยออกนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นจังไดเนาะมีคนโชคดีวะครับ มีคนโชคดีมีผู้ผิดหวังนะครับ เป็นไปตามธรรมดานะครับเนาะ นะครับ ผู้โชคดีก็ยินดีนะครับ ผู้โชคบ่ดีก็ ครับสู่ต่อไปนะครับ ผม เดี๋ยวมารอลุ้นครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พี่น้องฝนก็ตกดีดีพี่น้องเลยนะครับ ผม นะครับเอาพี่น้องท่านไหนนะครับเนาะ ที่ได้ติดตามนะครับ คลิปของอาจารย์วัดโพนะครับ เด้อ นะครับ คลิปอวัดโพนะครับ ผมคนใดที่ติดตาม คงจะโชคดีกันไปนะครับสำหรับอวัดโพนะครับ งวดนี้เพื่อนให้ เต็มเต็มครับพี่น้องเข่าสามตัวโต๊ดนะครับ นี่ครับพี่น้องสามตัวโต๊ดนี่ นะครับสำหรับอวัดโพนะงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานี่นะครับ สิบหกตุลาหกสี่นะครับอาจารย์วัดโพเพิ่นให้ตัวเลขมานะครับอยู่ในวงกลมนี่ห้าตัว นะครับถ้าใครเอาไปจับเล่นเครื่องจะได้ สามตัวตรงสามตัวโต๊ดสองตัวบนสองตัวล่างนะครับคงจะได้กันไปนะครับ แต่ว่าอาจารย์วัดโพเพิ่นจับให้นะครับเนาะเจ็ดสองสาม กะเข่านะครับเป็นสามตัวโต๊ด ก็ได้นะครับ ตรงนะครับสองตัวตรงนะครับ สองตัวตรงบนนะครับเจ็ดสองนะครับอาจารย์วัดโพเพิ่นให้ซ้ำนี่นะครับว่าให้หลายตัวหลายหางหลายชุดนะครับเพิ่นให้ซ้ำนี่เราจัดให้ ครับบนชุดเดียวล่างชุดเดียวนะครับเราให้ซ้ำนี่ ล่างเรา เราจับให้ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ เราว่าได้จับสามแปดแปดสามให้เราว่าเลขมันออกไปแล้วแล้วแล้วเราจับให้ เราจับให้ห้าแปดนะครับ ครับผมงวดนี้นะครับ สามตัวต้นนะครับผม ได้เต็มเต็มนะครับพี่น้องนะครับสำหรับอาจารย์วัดโพนะครับรอติดตามนะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะไปติดตามให้นะครับสำหรับอาจารย์วัดโพนะครับ นะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ว่าจะ มีแนวทางมีตัวใดอีกนะครับ ของอาจารย์วัดโพที่จะให้ทุกท่าน นำไปลงทุนนะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งคลิปนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งคลิปนะครับเดี๋ยวที่ทุกท่านมาที่บ่เสือนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวทุกท่านที่บ่เสือจะสิว่าตามกันนะครับผมเพราะว่าแอดลงคลิปไปนี่คนเบิ้งบ่หลายปานใดนะครับสำหรับอาจารย์วัดโพนะครับผม นะครับเบิ้งบ่หลายปานใดนะครับเบิ้งบ่หลาย เบิ้งบ่กี่พันคนนะครับ นะครับผมเดี๋ยวเบิ้งวันนี้นะครับผม นะครับกดติดตามนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปติดตามให้นะครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปย้อนหลังกันเลยนะครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับผมรอติดตามกันนะครับ
ส่งขอใส่ครับให้ เอฟ ซี นะครับในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ นี่ อาจารย์นี่คำนวณไว้หรือไปครับผม
คำนวณไปแล้วจ้ะ
ครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์
ตามหลักมันบ่ใครบ่พลาดได้หรอโยม
ไม่เคยผ่านมาครับ
จ้ะ
ครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปเนาะ
จ้ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวครับ
มีเขามีหลุดนะครับเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม อย่างน้อยนี่เนาะ
เด้อพี่น้อง ตัววงกลมนี่เป็นเลขอย่างครับอาจารย์อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับเพื่อมัน
อันนี้เลขอยู่ในจำนวนหาตัวเนี่ยมันอยู่ออกในนี่แถวนี้จะออกอยู่ในนี่หมดเลยนะแถวนี้จะออกข้างล่างเลยนะทั้งล่างทั้งบนอยู่ในนี่เลยหาตัวเนี่ย้
โอ
เป็นนี่ก็ที่ เขียนบนเป็นบน
อืม
ฟังนี่ล่าง
จ้ะ
ล่างเด้อพี่น้อง
วะตัวหนังสือนี่แน่นอนแท้
สุดยอดเลย ล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะพระอาจารย์
จ้ะ ล่างเป็นล่างมีสำเนียงจ้ะ
มีมีซ้ำนี่บ่ครับ
ล่างเป็นล่าง
วิ่งเหรอครับมีมีวิ่งบ่ครับ
วิ่งบ่อ่าวิ่ง
วิ่ง
วิ่งบนล่างเลยเนาะตัวนี้แม่นบ่ครับ
จ้ะ เจ็ดก็หาแล้ว
งวดนี้คิดว่าเจ็ดทั้งที่มามาอยู่บ่ครับเจ็ด
เจ็ดขยัน
มาบนมามาบนลูกขยัน
โอ้ตัวมักเลยครับนี่เจ็ด
เจ็ดมาบนอีก
อืม
ครับ
ลูกขยันเจ็ดมา มากำลังวัน
เจ็ดมามาคือเก่าบ่ครับ
วันวันเสาร์ วันเสาร์
โอ้เลขออกวันเสาร์บ่ครับ
นี่วันเสาร์เจ็ดวันเสาร์
แต่ก็เจ็ดนี่ก็รู้สึกว่าเจ็ดนี่ตามตามที่ที่เบิ่งเบิ่งมานี่เจ็ดนี่เข้าตั้งแต่เดือนเมษามาเลยมีเจ็ดติดมา
เลขออกวันเสาร์
จ้ะ
เนาะ
แม่น
บ่บ่เข้ามาประ
มันมันต้องออกตรงวันเสาร์พอดีนะโยม
อืม
หนึ่งทิศสองจันทร์สามขั้น สี่พุธห้าพฤหัสหกศุกร์เจ็ดเสาร์นะเจ็ดพอดีนะ
ครับ
แต่วิ่งเจ็ดบ่บ่มีพลาดหรอก
อันนี้เป็นเลข เลขสูตรอาจารย์ แต่คือเก่าเนาะครับกับ
จ้ะ
บ่หลายคือเก่ามีซ้ำนี่คือเก่า
ครับสำหรับตัวใดที่อาจารย์วัดโพเน้นแน่จังหน่อยนะครับผมนะครับ
มีโตมักตัวเด่น
ข้างบนมีข้างบนมีเจ็ดสอง
มีเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
จ้ะเจ็ดสอง
ครับเจ็ดสองเด้อพี่น้องนะครับผม
ข้างล่างก็มีห้าแปดตัวเดียว
อ้าวขีดเส้นใต้เนาะ
ครับ
อืม
สามตัวเจ็ดสองสามมาครับอาจารย์
เออ
อ่ะ
เจ็ดสองสามหางเดียว
สามสองสาม เออเออข้าง
ห้าแปด
ข้าง
ห้าแปด
ข้างล่างห้าแปดตัวเดียวชัวร์
ล่าง
ชัวร์
เจ็ด
นี่แค่นั้นแหละ
สองสามห้าแปด นะครับสลับสามตัวบนสองสามตัวบนเจ็ดสองสาม
จ้ะ
นะครับสลับบนนะครับนะขออนุญาตชี้แจงด้วยท่านผู้ชมนะครับผมนะครับขออนุญาตชี้แจงให้ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับนะครับขออนุญาตสี่เด้อพี่น้องนะครับขออนุญาตสี่นะครับผมสลับบนนะครับของอวัดโพ
อืม ครับเอา ชี้แจง มีปากกาน้ำเงินบ่
นะครับอวัดโพในงวดวันที่
สีน้ำเงินไม่ได้เอามา
สิบหก
สิบหกนะครับตุลาคมนะครับบนเจ็ดสองสาม นะครับเจ็ดสองสองสามนะครับสลับล่างนะครับล่างมี
แค่นี้
ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับสลับสลับจับคู่อยู่ในนี้ก็คืออาจารย์จะมาจับคู่ในนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เออนั่นแหละ
ครับ
ตัวตัวนี่ห้าแปดแถวหลัง
อ๋อก็คือเจ็ดสองสามเจ็ดสองสาม
เป็นบน
อืมแถวแถวแถวนี้จะบน
ส่วนฉีดตัดมานี่ก็คือห้าแปด
เออแถวนี้จะล่างแถวนี้จะบน
นะครับ แล้วก็เอาเอาหากับเจ็ดหากับแปดมาลงล่าง
จ้ะ
ครับนี่ก็นี่ก็มึงง่ายๆเนาะเจ็ดสองเจ็ดสามโอ้สองสามนี่ครับเจ็ดสองก็ตัดออกมาจากนี่นะครับนั่นคือเลขลับของอาจารย์นะครับเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็ให้วิ่งมาเจ็ดกับห้าก็นำไปหลุดไปวิ่งได้นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับผมในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับอวัดโพงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสี่
มาบน
เออเจ็ดมาบนล่างมา
ครับ
เจ็ดมาหลักร้อยแล้วบ่ครับอาจารย์คิดว่า
เจ็ดมาบน
เจ็ดบน
อืมเจ็ดเจ็ดมาบนโดยตรงบ่กล้าบอกรัก
เจ็ดมาบน
บ่บ่กล้า
แต่ว่า
บ่กล้าบอกแล้ว
บอกหน่วยบ่กล้า
ประกาศบอกหลัก
บ่กล้าบอกหน่วยแต่ว่ามาบน
บอกหน่วยหลักสิบบ่บ่บ่ฮู้แต่มาแถบน
อืมมาบน
แต่มาบน
อืม
เป็นแนวทางเลยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมการลองไปวิเคราะห์พิจารณาเมืองสลับอวัดโพนะครับ นะครับเป็นไขมาสลับคนงบน้อยนะครับผมสลับ เอฟ ซี ท่านใดที่งบน้อยก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับไม่มากนะครับท่านแยกให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับล่างแค่สองหางสองชุดนะครับผมเน้นไปที่ห้าเป็นหลักนะครับ
ตามหลักล่างมันจะอยู่หลักเข้าล่างเลยแต่บนเลยอยู่บนเลยบอกขึ้นมาเรามีงวดเดียวที่ให้โยม
ครับ
ไปมันออกสองสามนั่นแหละ
ที่มันไปออก
สองสามล่าง
ให้ล่างไปออกบน
เออ
นะครับ
ให้บนให้บนไปออก
บนไปออกล่าง
แต่ว่างวดนี้อาจารย์
ล่าง อืม
ยืนยันว่า
อืม
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนรับรอง
เออจ้ะ
บนบ่ลงล่างล่างบ่ขึ้นบน
วิ่งคือกันวิ่งคืออาจารย์เป็นไห้
จ้ะ
วิ่งก็คือกัน
การให้ วิ่งเก็บสมัครจะอยู่
อืม
เจ็ดบน
ทั้งบน
เออเจ็ดสิอยู่บน
นะครับสังเกตนะครับเด้อคันอาจารย์ให้วิ่งมันบ่ครับนี่วิ่งเพิ่นเพิ่นให้วิ่งเจ็ดส่วนมากที่จะจับไปอยู่บนมากกว่าถ้าห้าก็จะลงไปที่ล่างมากกว่านะครับ
เจ็ด
จ้ะ
ผมการพี่น้องเขาวิเคราะห์ในจุดนี้นะเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้มากก็คือว่าวิ่งบัวหล่อบนล่างเจ็ดกับห้าครับแต่เจ็ดนี่อาจารย์เน้นน้ำหนักไปที่บนเพราะว่าตามที่อาจารย์จับมามีเจ็ดสอง
ถูกต้อง
สองสามนะครับซึ่งนักเขาไปบนนะครับผมนะครับห้าส่วนมากจะอยู่ทางหลังนะครับผมนะครับแต่ก็สามารถมามาบนได้กันนะครับผมนะครับ
เข้าใจเข้าใจตัวนะโยมเนาะ อืม แต่หน่อยหน่อย
พระอาจารย์มักตัวใดสุดค่ะ พระอาจารย์เนี่ย
ข้างล่างหาแปดตัวเดียวนะ
หาแปดตัวเดียวมันบ่ค่ะหาแปด
ข้างล่างจ้ะ
ห้าแปดตัวเดียว
จ้ะ
หาแปดตัวเดียวลาง
จ้ะ
ค่ะ
หยิบจาก
เองจะบ่ได้คิดคำนวณเองนะมันออกมาจังแล้วแต่เขาออกมานะเขาก็เขียนไปตาม
ตามสูตรคำนวณเนาะ
เออ
สูตรของอาจารย์นี่ครับผมเฮ็ดมาประมาณโดนประเดละครับตามที่คำนวณ
โอ้ย
อืม
มาครับ
นับบ่ถ้วนประมาณยี่สิบสามสิบปีพุ่นแล้ว
เฮ็ดสูตรนี้มานี่
เออสามสิบปีพุ่นแล้วตั้งแต่บ่
เฮ็ดมาตั้งแต่บ่ทันได้บวชแล้วว่า
บ่ทันได้บวชนั่นแต่ โยมพออย่างอยู่บ้านจานน่ะเพิ่นเอาสูตรนี้ให้ถือแต่ก่อนถือเลขเป็นว่าเล่นเล่นแล้ว
สมัยแต่ก่อนเนี่ย
เออบางไปอยู่ในกรุงเทพนี่เป็นเจ้าคุณอยู่กับเจ้าคุณนี่ว่าเจ้าคุณจะได้บอกว่า อ้าวหลวงตามบาถูกอีกแล้วลูกถูกอีกแล้วว่าท่านสั่งเป๊ปซี่มาตั้งไว้ตัวลูกลูกลูกเล่นละ
โอ้สร้างกันสี่มาแล้วละ
เออทุกวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สองอ่ะ
อืม
อีกตัวละ
เข้ามาตลอดเลยติค่ะพระอาจารย์
เออถือหวยมันมาเล่นเล่นแล้ว
อ๋อ
ครับครับ
มีมีถือเกี่ยวหนึ่งสิบห้าใบสี่เจ็ด
โอ
อยู่ในเทพสี่เจ็ด
้
เนี่ยสี่เจ็ดมันบอกกลับเลยข้างล่างที่กัน
สิบห้าใบ
ตอนตอนจำวัดอยู่กรุงเทพบ่ครับ
นี่สิล่ะ <coughs> ตอนจำบัดอยู่กรุงเทพ สิบห้าใบ สี่เจ็ดออกเป๊ะเลยซ้ำซ้ำหาแปดละ
เอา พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อสูตร
ข้างล่างนี่คือข้างล่างเลยนะ
วันนี้พระอาจารย์มาหาแปด
จ้ะ
ลางเลยแมันบ่ค่ะ
ข้างล่าง
สูตรนี้อาจารย์เฮ็ดมาตั้งแต่บ่ทันได้บวชนะครับ ได้มาตั้งแต่เป็นโยม
ห้าแปดเน้นห้าแปดนะครับล่างห้าแปด บน บนก็ตัดเหรียญแค่นั้นนะครับเนาะอาจารย์ก็ให้แค่เจ็ดสองสาม
เจ็ดสอง
แล้วก็ตัดออกมาจากสามตัวก็คือมีเจ็ดสองสองสามแค่นั้นนะครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ล่างห้าเจ็ดห้าแปด
เอาเจริญสุขเจริญสุขได้โยมเด้อเอาไปรวยไปรวยกันนะ
สาธุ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 เฮงๆรวยๆครับ
สาธุสาธุสาธุ
อาจารย์เราบ่เว้าหลายเราเอาซ้ำ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม